ตัวใหญ่มันก็เท่ากับไซส์เสมอ มันช่วยในเรื่องของไซส์ทำให้ไซส์เสมอขึ้นนะคะ ลดอัตราการกินกัน เพราะตัวใหญ่ตัวเก่งมันจะกินตัวที่อ่อนแอกว่า ตัวที่ลอกคราบแล้วก็หาย เขาเรียกอะไรล่ะ แข็งตัวช้านะ มันก็จะกินหางกินหัวนะ เพราะฉะนั้นอัตราการรอดมันก็น้อย แต่ถ้ากินของเราค่ะ อัตราการรอดมันก็สูงนะ ในกระบวนการกินนะคะ หลังจากที่มันกินอาหารมันจะมาแย่งกันกินเลยค่ะ กินอาหารแล้วเอาไปใช้งานหมดถ่ายออกมาเป็นกากจริงๆ หยุดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นขี้ก้นบ่อน้อยลง ก๊าซไข่เน่าน้อยลง ไม่ค่อยเป็นนะคะ น้ำไม่ค่อยเสีย ระบบในน้ำ ระบบนิเวศมันก็จะดีในน้ำนะคะ ก็คือมันก็จะสะอาดขึ้น แล้วก็กุ้งก็แข็งแรงขึ้น ลดความเครียดของสัตว์นะคะ กุ้งปลามันก็จะไม่เครียด พอไม่เครียดหลังจากที่ฝนตกร้อนไปหนาวไปนะคะ มันกินอาหารได้ต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้แข็งแรง ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยป่วย ถ้าเกิดมีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็จะกินอาหารได้ดี แล้วมันก็จะจับขายได้เร็วขึ้น ตัวต่อตัวเท่ากันเช่นเดียวกันค่ะ น้ำหนักของเราจะมากกว่า ในปลาก็เช่นเดียวกันนะ ให้ปลากระชังก็ได้ก็โดยการคลุกอาหารนะ คลุกอาหารก็แบบเดียวกันเลยนะ ห้าถึงซีซีต่ออาหารหนึ่งกิโลนะคะ ในการคลุกหนึ่งวันละหนึ่งครั้ง น้ำเน่าน้ำเสียมาแปลงอื่นเขาตายลอยหัว แต่ของเรารอด เพราะอะไร เพราะของเราแข็งแรง มีภูมิต้านทาน เวลาอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ มันสามารถที่จะทนอยู่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดน้ำเสียนะ มันก็สามารถที่จะทนได้ ไซส์ถ้าเกิดตัวต่อตัวนะคะ เท่ากัน ของเราก็หนักกว่าเช่นเดิมค่ะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นโรคนะคะ มันเป็นโรคเนี่ย ถ้าเกิดสามารถที่จะสาดน้ำได้ ฉีดพ่นได้นะ ถ้าโดนตัวมันแผลมันจะหายเร็ว เห็บหมัดจะไม่ค่อยเป็น กุ้งก็เหมือนกัน ถ้าเราสาดน้ำเนี่ย พวกเวลามันเป็นแผลเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเป็น อาการหัวขาวหรือการตกใจง่ายอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเป็นนะ ได้ทั้งกบนะ ปลากุ้ง หอย หอยให้ยังไงนะคะ หอยนี่ก็คือสาดน้ำค่ะ หอยสาดน้ำเพราะหอยเป็นสัตว์กินหน้าดิน กิน กินโคลนใต้ดินนะ ทีนี้มันจะมีพวก เอ่อ แพลงก์ตอน หรือมีพวกตะไคร่นะคะ ที่หน้าน้ำมันก็เลยทำให้สังเคราะห์แสงไม่ได้ แสงลงไปไม่ถึงก้นบ่อ เพราะบ่อพวกนี้เขาไม่ได้ลึกมาก บ่อตื้นๆนะคะ มันก็จะมีขี้ตะไคร่อยู่เขียวๆ มันก็จะทำให้สังเคราะห์แสงไม่ได้ กุ้งมันก็จะไป เอ๊ะ ขอโทษค่ะ หอยมันก็จะไปไม่ค่อยได้ พอหอยมันไปไม่ค่อยได้ มันก็กินอาหารไม่ค่อยได้ แต่ทีนี้ใช้หิ้วลงไปค่ะ สาดบ่อลงไป ปรากฏว่าหอยมันโตดีขึ้น เพราะว่าลดความเครียด สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น ก้นบ่อไม่มีแบคทีเรีย มันก็เลยทำให้หอยเนี่ยโตเร็วนะ น้ำหนักตัว